อย่าหาว่าดิฉันสอนเลยนะคะ คนเราต้องมีไหวพริบตาต้องแหลมคมจับเหยื่อให้เหมือนเหยี่ยว ถ้าช้าแม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ก็อดกินค่ะ <laughs>
Lovely Family TV
ออม
ค่ะคุณพ่อ
หนูมั่นใจแล้วใช่ไหมลูก กับการออกเดทในครั้งนี้
หนูก็ยังไม่ค่อยมั่นใจค่ะคุณพ่อ เพราะยังไม่เคยเจอหน้ากัน
แล้วทำไมหนูไม่ศึกษานิสัยใจคอกันดีๆก่อนล่ะลูก แล้วค่อยรับนัดเดทเขา
คุณพ่อคะ หนูไล่ดูโปรไฟล์เขาแล้วค่ะ ครอบครัวเขาแต่งตัวดีกันทั้งบ้าน มีถ่ายรูปกับรถหรูด้วยนะคะ เขาน่าจะมีฐานะไม่หลอกหนูหรอกค่ะ คุณพ่อยืนทำไมเหรอคะ
หนูว่าพ่อแต่งตัวแบบนี้ พ่อมีเงินหรือเปล่าลูก
ก็ต้องมีนะสิคะ คุณพ่อมีที่ดินเกือบ สามพัน ไร่ เป็นเจ้าของฟาร์มโคนมที่ใหญ่อันดับสามของสระบุรี มีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ มีเงินฝากในธนาคาร ทำไมเหรอคะคุณพ่อ
พ่อกำลังจะบอกหนูว่า คนเราไม่สามารถจะดูกันได้ที่เสื้อผ้านะลูก เสื้อผ้าอาจจะตบตาคนภายนอกได้ แต่กิริยามันตบตาภายในจิตใจของคนไม่ได้หรอกนะลูก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครอบครัวที่นัดเดทกับหนูเขาเป็นยังไง
ค่ะ คุณพ่อ
ร้านอาหารร้านนี้เหรอลูกที่หนูนัดเดทไว้
ครับคุณแม่
ป้า
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่
มาลูกมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โห คุณแม่ครับ นี่แหละครับหนูออม ตรงปกด้วย
น่ารักมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะ นี่คุณพ่อหนูค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ลูกตรงปก แต่พ่อเหมือนกระดาษหน้าหลัง ดูแต่งตัวก็รู้แล้วว่ายี่ห้ออะไร
คุณแม่คะ หน้าคุ้นๆจังเลยค่ะ
พวกท้องไร่ท้องนาหน้ามันก็โหลแบบนี้ละลูก
อ๋อ ค่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าอาชีพคุณเป็นชาวสวนชาวไร่เพราะถ้าใช่พวกฉันก็ไม่อยู่ให้เสียเวลาหรอก
ใช่ค่ะ คุณพ่อหนูเป็นชาวไร่ชาวสวน
คุณแม่ครับ
พวกเรากลับ
ค่ะ
ครับ
และเป็นเจ้าของฟาร์มโคนมที่ใหญ่อันดับสามของจังหวัดสระบุรี
ว่ายังไงนะ
ผมเป็นเจ้าของประเสริฐโคนมฟาร์มครับ
ฮะ
รวย
รวย
อ๋อ หนูนึกออกแล้วค่ะ ลุงเขาเป็นพรีเซนเตอร์หน้าฟาร์มที่หนูไปเที่ยวเมื่อตอนป .หก จำได้ไหมพี่เดียว
จำได้ที่เขาถือคาดอย่างนี้
ไม่ใช่ เขาถืออย่างนี้
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเกาะขาอยู่ตรงนี้
เด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือฉันเองค่ะ
หูยนี่แหละที่เขาเรียกว่าบุพเพวาสนาถ้าตอนนั้นหนูบีมกับหนูเดี่ยวไม่ไปเที่ยวฟาร์มวันนี้กามเทพก็คงไม่ทำหน้าที่จริงไหมคะคุณพ่อ
จริงครับ
เชิญค่ะเชิญนั่งเลยค่ะเชิญ
ขอบคุณครับ
ครอบครัวของดิฉันประกอบธุรกิจหลายอย่างแต่ละอย่างก็ล้วนคร่ำหวอดมาเป็นสิบสิบปีค่ะ
อ๋อครับ
อย่าหาว่าดิฉันสอนเลยนะคะคนเราต้องมีไหวพริบตาต้องแหลมคมจับเหยื่อให้เหมือนเหยี่ยวในสังคมที่ชิงไหวชิงพริบกันแบบนี้ถ้าช้าแม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียวก็อดกินค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับคำแนะนำ
นี่ถ้าหนูออมได้แต่งงานกับพี่เดี่ยว รับรองว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตน้องออม อีกเยอะเลยจ้ะ
ค่ะ
เออเป็นเจ้าของฟาร์มแล้วไม่ทราบว่ามีที่ดินเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ แค่สามพันไร่ครับ
สามพันไร่
ใช่ค่ะ นี่แค่ทรัพย์สินบางส่วนเองนะคะ
ปฏิโทรวยเวอร์
ไม่ทราบว่าสั่งอาหารไปหรือยังครับ
สั่งแล้วค่ะพี่เดี่ยว อีกสักครู่ก็คงจะมา
คะน้าฮ่องกงราดซอสน้ำมันหอยมาแล้วค่ะ
เร็วลูก
คุณพ่อคะคะน้าฮ่องกงของโปรดคุณพ่อเลยค่ะ เดี๋ยวหนูตักให้นะคะ
ได้ลูก
เป็ดย่างหมูกรอบราดซอส เอ็ก โอ ค่ะ ข้าวผัดกับไข่เจียวค่ะ
อืมหนูออมทานให้อิ่มเลยเดี๋ยวขนมหวานมา
ของหวานเหรอคะ คงไม่มีแล้วล่ะค่ะ
เอ้าทำไมเหรอออมลืมสั่งเหรอ
ไม่ได้ลืม เพราะฉันคิดว่าฉันกับลูกคงอยู่ไม่ถึงการเสิร์ฟของหวานหรอก
อ้าวมีธุระเหรอ
ไม่ได้มีธุระหรอกค่ะ แต่พวกเรารับไม่ได้ กับพฤติกรรม มารยาท และความเห็นแก่ตัวของครอบครัวคุณ
นี่ กินไม่ทันครอบครัวฉัน แล้วโมโหหิวเหรอ
จะไปก็ได้แต่อาหารมื้อนี้ต้องหารกันคนละครึ่ง
เรื่องอะไรล่ะคะ ฉันกับคุณพ่อไม่ได้ทานเลยสักนิด ใครทานก็จ่ายเอาเอง
ออม แล้วน้องจะเสียใจ ที่ตัดขาดไมตรีกับครอบครัวพี่
คุณพ่อคะ เป็นอย่างที่คุณพ่อพูดจริงๆด้วย เสื้อผ้าอาจจะตบตาคนภายนอกได้ แต่กิริยาและความเห็นแก่ตัว มันตบตาจิตใจภายในคนเราไม่ได้จริงๆค่ะ
ออม
ค่ะ คุณพ่อ
ติดประกาศไว้ที่หน้าฟาร์ม ห้ามครอบครัวนี้เข้าฟาร์มเราเด็ดขาด
ค่ะ คุณพ่อ
ไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้าสิ ไม่เห็นต้องง้อเลย
กลับกันเถอะค่ะคุณพ่อ
ไปลูก ไปลูกไป
เดียวแต่แม่เสียดายนะลูกเป็นถึงเจ้าของฟาร์มโคนมเลยนะ ไปง้อเขาได้ไหมลูก
ขอโทษนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ค่าอาหารทั้งหมดรวมค่าห้อง เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
เจ็ดพันห้า
ใช่ค่ะ จะสั่งอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ แค่นี้ก็จะมีปัญญาจ่ายอยู่แล้วตอนเดียวจะทำยังไงล่ะลูก
ผมก็ไม่รู้ครับคุณแม่ แล้วนี่ผมต้องโสดต่อไปอีกเหรอเนี่ย
อดไปเที่ยวฟาร์มเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน